หลวงพี่กรณ์อ่ะ ชื่ออะไรนะ อะไรแนะนำมาสองอาจารย์ก็ให้ไปเลย เนี่ยรุ่นอันนี้เป็นรุ่นพี่ตอนนี้อยู่ปีสี่แล้วอันนี้ก็คือปีสอง นะนี่ก็คือนโยบายของสังคมศึกษาครุศาสตร์ นะ ถือว่าสาขาอื่นแนะนำท่านใดมาเรียนก็ได้ เรียนแล้วมาเรียนแล้วต้องลงทะเบียนก่อนนะถึงจะให้นะ อาจารย์แนะนำมา ได้แล้วไม่ลงทะเบียนอาจารย์ไม่ให้นะ อันนี้คือนโยบายอาจารย์ทำตามสนองนโยบายของ ผู้บริหารของวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ ทำมาทุกปีอยู่แล้วดังนั้นก็เปิดโอกาสเป็นทุนการศึกษา ซึ่งวันที่เท่าไหร่ สิบแปดกันยาวันอะไร วัน ที่นิสิตสังคมศึกษาเป็นต้นที่จะรับทุนเหมือนกัน รับทุนประจำสังคมศึกษาจะรับทุนเยอะมาก นะอาจารย์หาทุนให้จากนี้ไปก็จะให้เข้ารับเลยเพราะท่านทั้งหลายก็ต้องไปเรียนหนังสือแล้ว ใครก่อนก็ได้ สามคนสามคน สามสามหรือสองอาจารย์ไม่รู้
ครับ
ถ้าถ้าท่านนั้นรับไปแล้ว ถ้าท่านวรพจน์รับไปแล้ว
อ๋อครับ เอ่อ ขอเจริญพร นิสิต สุธาสินีประจันบาน ได้มารับมอบทุนการศึกษาจากพระครูสุนทรวีระบัณฑิต ลำดับที่สองนางสาวสุนิสารัตนวรรณ คณะครุศาสตร์สาขาวิชา สังคมศึกษาชั้นปีที่สาม ด้านหน้านี้นะครับเป็นนิสิต ปีสองคณะ
สาขาไหนบอกเลยนะ
สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ รวมถึงนิสิตปีหนึ่งนะครับหากมีรุ่นน้อง ในเมื่อเรา ชั้นปีต่อไปเราเป็นรุ่นพี่เราก็สามารถเชิญชวน รุ่นน้องจากโรงเรียนต่างๆหรือที่เราศึกษาอยู่เชิญชวนมาเรียนได้
ไหนแนะนำคนไหนมาลูกพ่อปอแนะนำคนไหนมายกคนไหนยกมือลูก
คนไหนครับ อ่า
อันนี้ยกมือดิยืนขึ้นยืนขึ้นเพื่อนจะได้เห็นแนะนำน้องชายคนชายผู้ชายคนนี้นะปีหนึ่งใช่ไหมลูกสาขา สังคมศึกษาแนะนำมาสาธุ มา
ครับนางสาวสุนิสารัตนวรรณนะครับ
ปรบมือให้เพื่อนด้วยคารวะคารวะปรบมือให้เพื่อนเลย โจ้ไปไหนโจ้คนถ่ายรูปไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรอโจ้ก่อน
ร่วมแสดงความยินดีนะครับ
เดี๋ยวรอก่อน
คณะครุศาสตร์ก็เป็นคณะหนึ่งที่ผลิตบัณฑิตฝ่ายคฤหัสถ์ออกไปสู่ ในส่วนของ การศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นการเป็นครู ในหน่วยงานต่างๆมีในส่วนสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการและสังกัดของกระทรวงมหาดไทย
พระนิสิต
ตามที่เราเห็นครับ
เห็นพระนิสิต